สวัสดีครับลุงโอนะครับคลิปนี้มาคุยเกี่ยวกับเจ้าโมดูลต่ำตัดเต็มต่อตัวนี้นะครับ เขาพิเศษจากตัวอื่นยังไง หลายๆคนก็น่าจะ ได้เคยได้ใช้แล้วก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับสำหรับโมดูลต่ำตัดเต็มต่อแต่ตัวนี้เขามีการ ดัดแปลงแล้วก็ modify มาแล้วครับนี่ด้านหลังมีการดัดแปลงวงจร ก็เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับตัวนี้ก็รุ่นนี่ รุ่น M635 นะครับนี่ก็มีการดัดแปลงมาก็คือ ปกติแล้ว เจ้าโมดูลต่ำตัดเต็มต่อนี่ครับทางด้าน output ของเขาก็จะจ่ายไฟ ออกไปนะครับ12 โวลต์หรือว่า24 โวลต์ก็แล้วแต่ทางด้านไฟเข้านะก็จะจ่ายออกไปเท่ากับทางด้านไฟเข้า เราก็ต้อง อันนี้พูดถึงตัวปกติก่อนนะครับเราก็ต้องเอา ฝั่ง output เนี่ยไปต่อกับSolid relay นี่ต้องไปต่อกับตัวนี้นะครับนี่ต่อทาง output นี้ไปต่อตัวนี้ แล้วก็ เอาฝั่งด้านบนนี้ไปตัดต่อวงจรนะครับที่ ทำมันอยู่เป็นประจำแต่ว่าถ้าเกิดเรา modify ตัวนี้แล้วเจ้าตัวนี้ไม่ต้องใช้นะครับ เราก็ ใช้ตัวนี้เป็นตัว ตัดต่อวงจรเลยนะครับพอเราดัดแปลงมาแล้ว ฝั่งนี้เขาไม่ได้ปล่อยไฟออกแล้วนะครับ เขาก็จะเป็นเปรียบเสมือนสวิตช์ตัวหนึ่งรับกระแสได้ไม่เกิน 5 แอมป์นะครับนี่สวิตช์ตัวนี้ฝั่งนี้ก็ต่อแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับก็ควบคุมแบตเตอรี่เมื่อต่ำ สมมติว่าเราตั้งไว้ 12 โวลต์ ต่ำตัดพอแบตเตอรี่ลดลงมาเหลือ 12 โวลต์ฝั่งนี้ก็จะ off นะครับก็คือเป็นสวิตช์ห่างออกจากกัน พอ เราตั้งไว้ 14 โวลต์แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาถึง 14 โวลต์ทางนี้ก็สวิตช์ก็จะต่อกันนะครับต่อกันก็ไฟก็สามารถวิ่งได้เห็นไหมครับเปรียบเสมือนสวิตช์ ถ้าแบบนี้ง่ายเลยนะครับพอด้านนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดเราก็สามารถใช้ฝั่งนี้ไปควบคุมหลอดไฟไปควบคุม อินเวอร์เตอร์ตรงที่สวิตช์ได้เลยนะครับง่ายครับสำหรับการ DIY เดี๋ยวเรา เกินมานิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบแล้วก็เกี่ยวกับการตั้งค่าของเขามีอยู่ 5-6 เมนูครับไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอต่อวงจรก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ต่อ power supply เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำการจ่ายไฟเข้ามาที่เจ้าบอร์ดนี้นะครับ จ่ายไฟเข้ามาแล้วผมตั้งpower supply อยู่ที่ 48 โวลต์นะครับ นี่ก็เขาก็จะโชว์โวลต์ ก็คือแบตเตอรี่ของเรานั่นแหละสมมุติเราเป็นแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่ของเราตอนนี้ มีแรงดันอยู่เท่าไหร่นะครับเราก็สามารถปรับค่าตรงแบตเตอรี่ได้นะครับถ้าเกิดค่าของเขา ผิดเพี้ยนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำ เมนูแรกก่อนนะครับก็คือด้านปุ่มด้านซ้ายกดครั้งหนึ่งนะครับกดครั้งหนึ่งจึ๊ก นี่เขาก็จะโชว์ว่าต่ำตัดเท่าไหร่ผมตั้งอยู่ที่ 48 นะครับเพราะเดี๋ยวจะทดลองกับเจ้าอินเวอร์เตอร์ของผมระบบ 48 โวลต์นะครับ แล้วก็ถ้ากด ครั้งหนึ่ง 48 ใช่ไหมครับแล้วเราจะกด2ครั้งต่อเนื่องเราจะสามารถปรับค่าต่ำตัดได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ กดไป1ครั้งเขาโชว์ 48 กด2ครั้ง จุดก็จะ กระพริบนะครับนี่เรา ปุ่มด้านซ้ายด้านขวาก็จะกลายเป็นบวกลบนะครับนี่ด้านนี้บวก นี่เดี๋ยวผมลองกดค้างให้ดูนะครับนี่บวกไปต่ำตัด นี่ว่าสูงสุดเขาได้เท่าไหร่ นี่สูงสุดก็ได้ถึง56โวลต์นะครับต่ำตัดลอง ลดลงมาดูนี่กดค้างได้เลยนะครับ ต่ำตัด ต่ำสุดได้เท่าไหร่ อันนั้นเมื่อกี้ไฟก็คือทำงานแล้วนะครับเพราะเรา ค่าก่อนที่เราตั้งไว้ เขาจับได้เขาเลยทำงานนี่ผมกดให้มันต่ำสุดดูนะครับ ต่ำตัดต่ำสุดได้เท่าไหร่นี่ 0.4 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้ง ต่ำตัดที่ 48 โวลต์นะครับกดขึ้นไปนี่แค่กดให้ดูนะครับว่าต่ำตัด สูงสุดกับต่ำสุดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปตั้งต่ำตัดอยู่ที่ 48 โวลต์ รอแป๊บหนึ่ง ลดลงมาเยอะแล้วครับเลยไต่ขึ้นไป ไม่นานครับแป๊บเดียวนี่ 46 แล้ว นี่เห็นไหมครับเมื่อกี้ 48 เขาตัดให้เพราะผมตั้งไว้ 48 48 โวลต์นะครับต่ำตัด เราก็ปล่อยไปให้จุดที่เขากระพริบหายตอนนี้ก็จำไว้แล้วนะครับว่าต่ำตัด เป็น 48 โวลต์ ทบทวนอีกทีนะครับ จุดด้านนี้ที่เอาพุทนี่ก็เป็นสวิตช์นะครับปิดเปิดนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นดัดแปลงเดี๋ยวลองกดดูอีกทีนะครับว่าที่เราตั้งไว้จะใช้ได้ไหมเห็นไหมครับ 48 โวลต์ต่ำตัด แล้วก็มาเมนูด้านขวา เมนูด้านขวาก็คือเต็มต่อนะครับเราลองกดไปดู ปั๊บนี่บวกไป 4 โวลต์ เราก็สามารถปรับได้นะครับเมื่อกี้ผมตั้งไว้ก็บวกไป 4 โวลต์แล้วถึงจะให้ต่อระบบนะครับ แล้วกดถ้าเกิดเราจะปรับ ค่าของการเต็มต่อก็คือกดเป็น1ครั้งเหมือนกันครับ 4 โวลต์แล้วกดกึกๆนี่2ครั้งต่อเนื่องเราก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นี่เห็นไหมครับ ปรับได้เยอะเลยครับแต่ส่วนใหญ่เราก็ปรับประมาณ 4-5 โวลต์หรือว่า2 โวลต์นะครับก็ แล้วแต่เรานะครับปรับลงมา อันนี้เขาจะบวกไปจากโวลต์ต่ำตัดของเรานะครับ นี่ผมจะให้ลงสุดดู นี่ ลงได้ 0.1 ครับ เดี๋ยวผมเพิ่มให้ต่ำให้สูงสุดดูอันต่ำสุดได้ 0.1 จะได้เป็นข้อมูลครับนี่สูงสุดได้ 12 เลขตรงนี้ก็คือไปบวกจาก 48 นะครับเมื่อกี้ผมตั้งต่ำตัดไว้ 48 ก็เลขนี้เท่าไหร่ก็ไปบวก 48 นะครับผมจะตั้งไว้ 4 นะครับ ก็ 48 บวก 4 ก็เป็น 52 นะครับพอแบตเตอรี่เราแรงดันมาถึง 52 เขาก็จะต่อให้นะครับ อ๋อกด4ลืมไป ให้ต่างจากต่ำตัด4โวลต์ นี่เราก็ปล่อยไปให้จุดที่กระพริบเขาหายเขาก็จะจำค่านะครับ เรียบร้อยครับ ต่ำตัดตั้งเลยแล้วเต็มต่อตั้งเลยแล้วแล้วก็ ปรับ แรงดันให้ตรงกับแหล่งจ่ายก็คือปุ่มซ้ายมือนะครับกดค้างไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับนี่ เห็นไหมครับเขาจะกระพริบหมดเลย เราก็สามารถปรับได้ว่าแรงดันเราว่าแบตเตอรี่เราเท่าไหร่อยู่เราก็ใช้มิเตอร์จับแบตเตอรี่เรานะครับแล้วก็ตั้งค่าให้ตรง เดี๋ยวผมจะตั้งให้ตรงตอนนี้ power supply ผมอยู่ที่ 48.4 นะครับ ด้านนี้ลบ ด้านนี้ลบผมไปกดบวกเมื่อกี้ 48.4 ผมจะตั้งให้ตรงกับ power supply นะครับ 48.4 เราก็ปล่อยไปให้เขาจำค่า เขาก็ลดลงมาหน่อยไม่เป็นไรต่างกันนิดหน่อยก็เมนูก็มีอยู่แค่นี้ครับไม่ยากเลยแต่เดี๋ยวเรามาทำการ ทดลองกันต่อให้เขาปิดเปิด อินเวอร์เตอร์ครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปให้ดู นี่อินเวอร์เตอร์ผมตั้งไว้แล้วนี่ผมเปิดฝาอินเวอร์เตอร์แล้วตอนนี้ กลางคืนแล้วนะครับผมมาอัดคลิปให้ โอ้ยไอ้กล้องมันง่วงนอนครับกล้องมันเกิด ล้มลงไปนี่ไม่ใช้ยังไม่ค่อยเก่งครับขาตั้งกล้องโอเคแต่เดี๋ยว ผมขอต่อ เจ้าจุด อินเวอร์เตอร์นะครับการต่อจุดอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวพูดเลยก็ได้ การต่อจุดอินเวอร์เตอร์เราก็ต่อที่สวิตช์นี้นะครับ เดี๋ยวไปซูมไปหน่อย กล้องอย่าเพิ่งเอียงกล้องอย่าเพิ่งเอียงนี่ ต่อตรงนี้นะครับนี่ ผมเอาที่หนีบไว้ครับตรงสวิตช์นี้ มันจะมีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับเดี๋ยวถอดกล้องไปก็ได้จะได้เห็นชัดๆนะครับ โทษทีนะครับนี่ จะมีปุ่มอยู่2ปุ่ม เห็นหรือเปล่านี่ด้านหลังเห็นไหมครับ ตรงสวิตช์มันจะมีอยู่นี่2จุด ผมจะเห็นชัดๆนี่แบบนี้ดีกว่า นี่ที่ขาสวิตช์นี่ครับ ก็มี2จุดนี้ครับ1 2เนี่ยก็คือเป็นจุด on off ครับถ้าเกิด2จุดนี้ต่อกันก็คือ on แล้วก็2จุดนี้ห่างกันก็คือ off ก็ง่ายๆก็เปรียบเสมือนสวิตช์นะครับเราก็สามารถ เอาสายไฟมาแบตเตอรี่2จุดนี้ได้เลยอันนี้ผมหนีบไว้ที่ขาของสวิตช์ครับก็ค่าเท่ากัน เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งว่านี่อยู่ที่ขาของสวิตช์มันบังอยู่ครับไอ้ปากโอเค ก็ผมเข้าใจนะครับไม่ยากเท่าไหร่นั่นก็คือขาของสวิตช์ตัวนี้นะครับนี่สวิตช์ตัวนี้แหละด้านหลังมันเป็นขาอยู่2อันแบบนี้เราก็เอาสายไปจ้ำ ซ้ายกับขวาเลย ก็ทำการตัดต่อได้ก็คือตรงนี้ครับก็คือสายสีแดงกับสายสี ดำผมก็ไปหนีบไว้ที่ขาของสวิตช์ สวิตช์เราก็สามารถใช้ได้นะครับเปิดปิดด้วยสวิตช์ก็ได้หรือว่าเราจะให้โมดูลนี้ ทำงานก็ได้เดี๋ยวมาทดลองกันนะครับ ตอนนี้ต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็คือต่อแบตเตอรี่ของเรานะครับสองเส้นนี้แดงบวกนำลบ ต่อแบตเตอรี่ฝั่งนี้ครับที่ power supply เนี่ยสมมติว่าเป็นแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือไปควบคุม เจ้าสวิตช์ ของอินเวอร์เตอร์นะครับนี่ตอนนี้สวิตช์ off อยู่นะครับปิดอยู่นะครับแต่ว่าผมใช้ เจ้าปากจระเข้เป็นหนีบไว้ตรงขาของสวิตช์นะครับเมื่อกี้ที่ให้ดู แล้วก็ด้านท้ายของ อินเวอร์เตอร์เราก็ไปต่อกับแบตเตอรี่ตัวเดียวกับที่ เจ้าโมดูลนี้ หนีบอยู่นะครับก็แดงบวกนำลบก็แบตเตอรี่ก้อนเดียวกัน พอแบตเตอรี่ลดถึงจุด ที่เราตั้งไว้ในที่นี้ก็คือ 48 โวลต์นะครับเราก็จะสั่งปิด อินเวอร์เตอร์นะครับ สั่งปิดอินเวอร์เตอร์พออินเวอร์เตอร์ปิด ก็จะไม่มีการจ่ายโหลดใช่ไหมครับก็สามารถป้องกันแบตเตอรี่เราได้ และตัวที่ทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็สมมติว่าเป็น MPPT ก็ชาร์จแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนถึง เพิ่มมา 4 โวลต์ครับในที่นี้ก็เราบวกไป 4 โวลต์พอเพิ่มมาถึง52 โวลต์ ก็จะ โมดูลก็จะต่อให้แล้วก็คือเป็นสวิตช์ตัวนี้ครับก็สั่งให้สวิตช์ตัวนี้ต่อการทำงานนะครับก็เครื่องอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานขึ้นอีก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟให้อินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้อยู่ที่ 43 โวลต์อยู่เราก็จะปรับ เจ้า power supply เนี่ยสมมติว่าเป็นแบตเตอรี่นะครับ หมุนมาหมุนไปเดี๋ยวดูโวลต์ตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับนี่ พอ 52 โวลต์ปุ๊บเดี๋ยวผมจะซูมให้นะครับ พอ 52 โวลต์ปุ๊บเขาจะต่อ นี่ มองหน้าจอนี้ไม่ชัดนะครับนั่นเห็นไหมครับ สายมัน ชนกันอยู่นะครับผมก็เลยจัดหน้ากล้องยาก นี่เดี๋ยวผมจะเลื่อน กล้องนี้ถอยหลังสักนิดนะครับเพื่อจะได้เห็นทั้งสองจอนี่เห็นไหมครับ เครื่องอินเวอร์เตอร์ก็ทำงานแล้วก็แจ้ง แรงดันด้วย นี่ตอนนี้ 52 โวลต์พอเราสั่งให้เขา เต็มต่อเราสั่งไว้ที่ 52 โวลต์เต็มก็ต่อเขาก็จะต่อให้นะครับเดี๋ยวผมจะลองลดแรงดันให้เหลือ 48 นะครับดูเลขตรงนี้ก็ได้นะครับ เราใช้งานไปอะไรใช้งานไปเรื่อยๆแรงดันแบตเตอรี่ก็ตกมาเรื่อยๆตกมาเรื่อยๆนะครับ สังเกตตรง 48 นะครับ ปุ๊บเห็นไหมครับ พอต่ำกว่า 48 ปุ๊บเขาก็จะ off วงสวิตช์นี้นี่เราอินเตอร์ก็หยุดการทำงานก็คือการเหมือนกับเรามือไปปิด สวิตช์นะครับ ก็โหลดก็หยุดทำงานในเมื่อเจ้าอินเวอร์เตอร์นี้ไม่จ่ายไฟไปเราก็สามารถใช้รีเลย์หรือว่าใช้ ระบบสลับไฟ2แหล่งจ่ายนะครับในเมื่อฝั่งนี้ไม่จ่ายไฟไปรีเลย์ก็จะดีด ไปทำงานอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะต่อไฟบ้านไว้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่เรา DIY นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม แบตอีกสักรอบนะครับเพื่อความชัดเจน แบตขึ้นมาแล้ว MPPT ชาร์จแบตมาเรื่อยๆจนถึง52เดี๋ยวเขาก็จะเปิดให้นะครับ นี่เห็นไหมครับ52ปุ๊บ ก็ สั่งให้อินเวอร์เตอร์เปิดขึ้นมาทันทีดูแสงไฟตรงนู้นนะครับ น่าจะชัดเจนในครั้งนี้ก็คือเจ้าโมดูลรุ่นนี้ก็มีการ modify มาให้นะครับจากร้าน ก็ ลุงโอยังทำไม่เป็นครับ modify เองก็มองดูลายปริ้นอยู่ด้านหลัง ก็ถ้าเกิดใครสนใจโมดูลตัวนี้ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปนี้นะครับตรงช่องคำอธิบายนะครับ ก็ ทักร้านไปก่อนนะครับเพราะบางครั้งร้านก็ยังไม่ได้โชว์หน้าร้านนะครับก็ลุงโอทัก ข้อความร้านไปครับว่าขอให้ทำดัดแปลงให้เป็น สวิตช์ เป็นแบบโมดูลตัดสวิตช์นะครับเราเรียกโมดูลตัดสวิตช์ร้านก็จะ ทำให้นะครับใครสนใจก็ เข้าไปดูใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวจะอีกสักรอบหนึ่ง ให้แรงดันลงมา 48 ใช้งานไปใช้งานไปนี่ต่ำกว่า18ปุ๊บก็สั่งให้ เจ้าอินเวอร์เตอร์ปิดทันที โอเคก็ น่าจะเข้าใจกันนะครับคลิปนี้เห็นเจ้าตัวนี้มีประโยชน์ก็เลย หยิบมารีวิวนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูทีจะได้มีแสงไฟสวยๆก่อนจะจบคลิป วงจรก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับยังไงสงสัยอะไรก็ add ไลน์เข้ามาถามได้นะครับตามเบอร์โทรนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แถวๆนี้นะเบอร์โทรลุงโอ ก็ปกติก็จะขึ้นให้บ่อยๆอยู่ครับในคลิป นี้พอ F2 แล้วก็ พอสั่งทำอีกทีหนึ่งนั่นเห็นไหมครับ โอเค ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามลุงโอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบา ย